ครบจบกระสอบเดียว ครบจบกระสอบเดียว
แม่นครับ ครบจบกระสอบเดียวกับปุ๋ยอินทรีย์ชนิดเม็ดตราน้ำดอกไม้ที่ใส่แล้ว พี่น้องเกษตรกรบอกว่า ดี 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 ที่ซอยเฮ็ดให้พืชใหญ่ไวใบเขียวทนลำต้นใหญ่ปลอดภัย ไร้สารเคมีตกค้างเฮ็ดให้ดินร่วนซุย สุขภาพดินดีขึ้น ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดเม็ดตราน้ำดอกไม้เหมาะสำหรับพี่น้องที่ปลูกเงาะทุเรียนลำไยลองกอง มังคุด สับปะรด นาข้าวข้าวโพด อ้อย ปาล์มน้ำมัน สวนยางพารา ไม้ผล ไม้ยืนต้น และพืชสวนครัวทุกชนิด ทุกชนิด อีกหนึ่งคำตอบของพี่น้องเกษตรกรที่ดีกว่า ต้องปุ๋ยอินทรีย์ชนิดเม็ดตราน้ำดอกไม้สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ร้านสมชายการเกษตรตั้งอยู่ที่บ้านหนองวัวซอเปิดบริการทุกมื้อตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาจนฮอด 18 นาฬิกาโทร 084 815 3825 084 815 3825 เด้อพี่น้อง พี่น้อง